I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นวันที่ สาม แล้วสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เล่นกันแล้วชอบกันหรือเปล่านะครับ จากที่ผมได้สังเกตนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ในแชทนะครับ หรือว่าในกลุ่มเนี่ยก็จะมีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบนะครับ ส่วนใหญ่ที่ชอบก็จะชอบในเรื่องของกราฟิกนะในสวยงามนะครับผม ฟังก์ชันใหม่ภาษาไทยนะฮะ แต่คนที่ไม่ชอบก็จะมีทั้งภาษาไทยที่อาจจะแปลเวอร์ชันนี้แล้วอาจจะดูสับสนในบางคำนะครับผมก็ค่อยๆพัฒนากันไป แล้วก็จะมีในเรื่องของ gameplay จังหวะกองหลังที่อาจจะดูเฟอะฟะเงอะงะนิดนึงนะครับผมอาจจะหลุดง่ายไปหน่อยไหมผมว่าเดี๋ยวค่อยๆปรับตัวกันไปนะครับเดี๋ยวเกมก็มีการปรับตลอดเวลาแหละนะก็เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงนะครับมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแต่เราต้องดูส่วนใหญ่ว่าส่วนใหญ่ทิศทางไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี feedback กันมาให้เราว่าเออเล่นกันแล้วชอบกันหรือเปล่านะครับเวลามีแบบสำรวจหรือ feedback เนี่ยคุณก็ช่วยกันทำส่งๆไปหน่อยนะครับจะได้ไปถึงมือพี่โคเนาะโอเคคลิปนี้ขออนุญาตสลับมาที่ ไอ ดี เกลือแมนยูหน่อยนะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นเน้นตัวนักเตะแมนยูเท่านั้นนะครับผมก็น่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วนะเล่นนะก็ไม่ได้เป็นสายฟรีนะ ไอ ดี นี้ก็มีเติมนะครับแต่ก็ไม่ได้เติมหนักแบบสุลต่านแบบเอาทุกตัวแมนยูนะเอาเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็เน้นแบบทองโปรโมชั่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือทีมปัจจุบันที่ได้นะตอนนี้นะครับล่าสุดที่ได้เข้ามาก็เป็นเวลูนี่แต่ว่าเป็นการ์ดทีมชาติอังกฤษแต่ข้างในก็จะเป็นโลโก้แมนยูนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก epic หนึ่ง boost นะครับผมก็จะมีสอง boost อย่างเบคแฮมที่เปิดได้หนึ่งร้อยสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ไมเคิลโอเว่นที่มีสอง boost นะครับแล้วก็การ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวนะครับทั้งอดีตนักเตะแมนยูนะครับนักเตะแมนยูปัจจุบันและนักเตะในอนาคตของแมนยูเดี๋ยวเราก็จะมารวบรวมใน ไอ ดี นี้นะครับนี่ ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยในชีวิตจริงและในเกมรู้สึกว่าเด็กผีจะยิ้มกันอยู่นะเออฤดูกาลนี้ก็มีการซื้อตัวกันมาสามตัวแล้วที่ล่าสุดนะครับแต่ว่าบาเลบ้านี่รู้สึกไม่น่าจะได้ไหมจากไบตันนะครับแต่ในเกมนะฮะก็มีตัวให้เราได้เลือกสรรกันด้วยนะครับผมโดยเฉพาะตำนานใหม่อย่างมิคาเอลซินเวสครับนี่อยู่ในนี้เลยนะครับผมจริงๆมูรินโญ่ก็เป็นอดีตอดีตผู้จัดการทีม <laughs> ซื้อมูรินโญ่ด้วยดีไหมเออแต่ว่ามีมีอโมริมอยู่ในไอ้ที่เป็น step ฟรีอยู่แล้วนะครับที่เป็น match pass เก่าอะ match pass อันใหม่อะนะจะเรียกว่าอะไรดีวะตรงนั้นอะเอออันนั้นก็มีอโมริมอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเสริมทัพกันนะครับผมนักเตะแมนยูที่เข้าเกมมาใน patch ใหม่ในภาคใหม่นี้นะครับทั้งมิเคลซินเวสนะครับผมลุดฟานิตลอยนะครับผมแล้วก็รวมถึงบางตัวที่ comeback กลับมาสู่เกมเดี๋ยวเราจะทำ reunion ด้วยนะครับ reunion ก็คือการรวมตัวใหม่นะครับผมเช่นเมสันกรีนวูดพอลป็อกบามาคัสแรดฟอร์ด <laughs> เอาทีละตัวครับเดี๋ยวเราจัดที่อะไรนะมิเคลซินเวสก่อนเลยครับจัดไปราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ ไอ ดี นี้ไม่ได้เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับพวก ไอ ดี ไก่เนมา ไอ ดี ไก่เมสซี่โรนัลโดอันนั้นเป็น ไอ ดี สายฟรีอันนี้ไม่ฟรีนะครับผมไปกดซื้อเลยยี่สิบห้าบาทขัดใจ เรียบร้อยโอเค มิเคลซินเวสครับตำนานใหม่ล่าสุดของแมนยูนะครับที่เข้ามานะครับเป็นกองหลังซะด้วยสิแล้วก็รุดฟานนิตลอยครับถึงแม้จะไม่ใช่ตำนานใหม่นะครับแต่มาให้ซื้อในราคาเจ็ดสิบห้าบาทได้แถมทองหนึ่งร้อยทองด้วยนะครับผมไปกดซื้อไป เรียบร้อย จัดไปครับผมแล้วได้อีก สอง ตัวการ์ดไฮไลท์แถมมาด้วยนะครับผมนี่วาลไวคอสนะครับผมอดีตนักเตะของแมนยูก็ได้แถมมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีโจเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับผมโจเซ่มูรินโญ่เดี๋ยวจัดเหมือนกันว่ะก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมของแมนยูนะครับผมจัดไปด้วยเลยแล้วกันครับไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับมูรินโญ่ได้ซอนฮึงมินด้วยนะครับอ้าว error เฉยเลยเวลาเติมพร้อมเพย์มันชอบ error แบบเนี้ยลองออกเข้าใหม่นะ อ่ะ pending นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะชอบ error นะถ้าถ้าพร้อมเพย์นะครับบางทีเราต้องออกเกมเข้าใหม่หรือไม่ก็ออกมาไปหน้าปกติก่อนแล้วก็เข้ามาหน้าเติมเติมทองใหม่ทีนึงนะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ซองฮึงมินกับเมมฟิสเดอปายเมื่อเดอปายก็เป็นอดีตนักเตะแมนยูนี่หว่าเออโอเคมีโปรทองเหลือยังไม่ได้เติมเดี๋ยวเติมจัดมาลงทีมหน่อยเด้ปึ๊บอาโมริมคนนี้ขอเปลี่ยนหน่อยเรามีตัวเลือกแล้วตอนนี้อ๋ออยู่ในจดหมายครับต้องไปรับในจดหมายก่อน เมมฟิสเดอปาย Welcome back to Old Trafford ครับ <laughs> ตำนานเบอร์เจ็ดหนึ่งคนนะครับผม <laughs> ซองฮึงมินนี้ก็มีข่าวว่าจะมีแมจะมาแมนยูแมนยู <laughs> อยู่อยู่นะเออ คือถ้าเกิดว่ารวมทีมนักเตะที่เคยมีข่าวกับแมนยูผมว่าจัดทีมได้มหาศาล <laughs> อะไรนิดหน่อยเป็นข่าวแมนยูหมดเลยนะว้าวเวกฮอสครับนี่อดีตนักเตะแมนยูโอเคบางไอดีผมมีร่างเก่าอยู่นะเวกฮอสอะที่เป็นการ์ดไฮไลท์อะก็ยังอยู่นะครับผมดันเซลดุมฟรีครับผมนี่โอเคอันนี้ตัวแถมนะครับการ์ดไฮไลท์นะครับผมนาธานอาเก้ อาเก้อาเก้อาเก้แล้วก็ลุดฟานนิโตรอยนี่พี่มา ภาคที่แล้วเราไม่ได้เปิดตามล่านะครับผมก็ภาคนี้ก็ชดเชยด้วยการ์ดนี้แล้วกันนะครับถึงแม้ค่าพลังอาจจะดูไม่สูงและตำนานใหม่ของเราครับมิคาเอลซินวาสนี่ อดีตแบ็กซ้ายของทีมชาติฝรั่งเศสแต่ก็เล่นเซนเตอร์ได้นะตัวเนี้ยแบ็กซ้ายเราก็อาจจะมีพวกเออร์วงเออร์วินอยู่แล้วนะครับผมนี่แล้วก็ได้พวกของแถมตกแต่งสโมสรนะครับผมเวลาไปเล่นอีเวนต์นะครับไปเล่นอะไรต่างๆนานาและได้ดาโลที่อยู่ในกิจกรรมกิจกรรม Match Plus ใหม่นะเรียกว่าอะไรวะนะแล้วก็เซิร์กซี่ด้วยนะครับผมกดรับให้หมดเลยนะครับแล้วได้ตัวใหม่มาเสริมทัพหลายตัวเหมือนกันนะรอบนี้นี่แล้วก็ได้โค้ชอโมริมมาใหม่ด้วยนะอ่าอันนี้เป็นโค้ชอโมริมสอง boost link up ด้วยนะครับผมเนาะนี่เป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็โจชัวเซิร์กซี่นะครับกดรับมาเลยโหเสริมทัพเยอะมากอ่ะลูกการนี้ของแมนยูนะทั้งในเกม <laughs> ทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริงนะครับผมกดรับมาหมดแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่ไปรับก็คืออันนี้นะครับใน mission นะครับ Campaign Hub นะชื่อใหม่มันคือ Campaign Hub นะมันก็คือระบบเดิมคล้ายๆเดิมก็คือ Match Pass อันเดิมนี่แหละนะครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมทีละแมตช์ทีแมตช์ทีแมตช์สามแมตช์แรกเนี่ยก็จะได้สองนักเตะแมนยูแล้วก็โค้ชอโมริมใหม่ด้วยนะครับที่มี link up ของฟรีนะครับแต่สไตล์เนี่ยจะเป็นเอาไวนะครับแล้วก็กดรับให้หมดเลยแถมมันยังมีให้เราได้ลุ้นด้วยนะครับให้ได้ลุ้นการ์ดไฮไลท์ของแมนยูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆลุ้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปดูทีมนิดนึงฮะแล้วก็อาโมริมนะครับมีสองร่างนะตอนนี้นะครับผมตอนนั้นซื้อแพ็คแมนยูมาแล้วก็อันนี้ล่าสุดนะครับผมที่มี link up ด้วยนะครับนี่สอง boost นะครับแล้วก็มี link up นะครับแต่ว่าสไตล์เป็นเอาไวเพราะฉะนั้นผมขอใช้โจเซ่มูรินโญ่เป็นหลักเลยกันนะครับผมโดยมีสไตล์ quick counter นะครับแล้วก็ link up เหมือนกันนะครับผมจัดไปใช้ตัวนี้ดีกว่านะฮะ quick counter เหมือนกับอโมริมร่างเก่านะครับแล้วก็ นักเตะใหม่ที่เราได้มานะครับผมพี่หมารุดฟานิตรอย ตอนนี้ทีมมันล้นแล้วนะ ผมบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำแยกว่าเป็นแมนยูปัจจุบัน เป็นแมนยูตำนานหรือว่า reunion แมนยูอะไรเงี้ยนะ ต้องแยก line up กันแล้วนะครับผมเนาะอาจจะต้องทำแบบนั้นไม่งั้นเนี่ยช่องไม่พอครับ ช่องไม่พอนะครับ อย่างอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะต้องจัดแบบไหนดิ best แมนยูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น best แมนยูแล้วกันนะครับแมนยูที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวผมมีนะฮะก็ขออนุญาตแทนฮอยลุนไปนะ แทนเซิร์กซี่ไปนะครับผมแล้วก็ค่าพลังเอ่ออาจจะต้องแทนบูโน่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาลูนี่มาเล่นเป็นกลางรุกได้ไหมลูนี่ตัวนี้เพิ่มตำแหน่งกลางรุกได้ไหมได้นะครับอ่าเพิ่มตำแหน่งกลางรุกแล้วกันนะครับปุ๊บ โอเคจะได้ยืนพร้อมๆกันนะครับปั๊บ กลางรุกออกดิพี่ปั๊บ ไม่ออกว่ะกลางรุกครับไปเฉยกลางรุกครับเฉยกลางรุกอ่ะเฮ้ยไม่วะกลางรุกอ่ะเฮ้ยกลางรุกอ่ะอะไรวะไม่ออกเนี่ยโอกาสออกมีนะกลางรุก แต่ไม่ออกอ่ะขอที่เดียวเปลืองชิป <laughs> เปลืองชิปเปลืองจัดเลยว่ะ
A few moments later.
เออโอเคกว่าจะได้โถอภิโทอภิถังอ่ะกลางรุกถ้าเราจะใช้แผนนี้นะครับผมแล้วก็เอาฟานิตลอยเล่นเป็นหน้าเป้าแบบนี้นะครับจัดไปแล้วก็ auto ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีรีวิวแยกเดี๋ยวจัดให้นะทุกคนนะสำหรับ <laughs> ฟานิตลอยกับซินแวสแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนอยากดูเยอะหรือเปล่านะครับสำหรับรีวิวนะฮะแต่ในคลิปนี้เนี่ยรีวิวคงไม่ไม่พอเวลาไม่พอนะเพราะว่า มันต้องดูภาพรวมของทีมด้วยอ้าวได้ shooting เฉยเลยสวยๆนี่เป็นร้อยสองไปเลยนะครับผมค่าพลังดูนิดนึงนะว่ายังไงนะครับเป็นยังไงนะสไตล์เป็น Fox in the Box นะครับผมก็เข้ากันกับโค้ชของเอ่ออโมริมเลยปะถ้าเกิดว่าจะใช้เป็น link up นะครับผมเนาะจบสกอร์ เก้าสิบห้า นะสำหรับพี่รูทพี่ม้าพี่ม้าของเรานะครับผม speed speed ต้นอาจจะน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรฮะ very high นะครับเท้าซ้ายได้นะครับผมยืนคู่กับโอเว่นไปก่อนนะฮะอ่าตัวที่เราได้มานะครับเดี๋ยวเราต้องมี Creative Playmaker ครับเพื่อมายืนทำงานร่วมกันกับเดวิดเบคแฮมที่ฝั่งขวานะครับ Creative Playmaker ต้องยืนเป็นฝั่งขวาเออยืนเป็นกลางรุกด้วยนะครับถึงจะ link up แสดงผลนะครับตัวนี้เป็น hole player นะครับไม่ได้ซะสิบูโน่ล่ะบูโน่ hole player ด้วยนะล่างนี้ ล็อบสันก็ hole player ทำไม hole player เยอะจังเลยอ่ะแมนยูอ่ะเอาซินเวสลงสนามก่อนซินเวสลงสนามนะครับเราก็ต้องมาแทนคนนี้เลยดาโลโอ้โหเท่จริงเชียวอ่ะแทนมาสลุยดีกว่าครับดาโลไปเล่นแบ็คขวานี่อัพหน่อยจ้า มีความสุขซะเหลือเกินเสริมทัพเดี๋ยวยังขาดลิโอเฟอร์ดินานกับเวสบาว <laughs> เนมันยาวีดิสนี่ร้อยสองไปก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ booster booster เราใส่แบบสุ่มไปดิปั๊บเข้าไป Fantasista ไม่น่าได้อีกทีนึงดิ passing passing ดีป่าวะเอาใหม่ดูเอลิงหน่อยเทคนิคเฉย booster ดีๆหน่อยดิเทคนิคเฉยเฮ้ยเฮ้ยเปลืองเปลืองเปลืองอีกทีนึง crossing อ่ะอาจจะได้อาจจะได้ร้อยสองอยู่ว่ะเอาร้อยสองไปก่อนแล้วกันนะยังไม่รู้ว่าเออปรับแล้วค่าพลังสูงสุดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมมิเคลซินเวสครับนี่ สวยๆสดๆนะครับ เริ่มสวยเริ่มสวยนะครับยังขาดเซนเตอร์เซนเตอร์ยับสตัมเนมันยาวิดิสลิโอเฟอร์ดินานเมื่อไหร่จะเข้าเนาะกลางรับแล้วก็มีเฟชเชอร์อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอยากได้รอยคีนให้เข้าเกมมาหน่อยเนาะแบ็คขวาเกลี่เนวิลมาหรือเปล่านะในอนาคตโดยเฉพาะคริสเตียโนโรนัลโดร่างแมนยูนี่โอกาสมันลิบหลีนะฮะแต่ก็อยากให้มาเหมือนกันทุกคนอยากให้มาเหมือนกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัว Creative Playmaker นะครับผมเพื่อมายืน link up กับเบคแฮมนะครับเพื่อเป็น ให้มันให้มันทำ link up ทำทำงานเพราะว่าเบคแฮมก็จะเป็น cross specialist ด้วยนะครับ link up ของมูรินโญ่เนี่ยก็จะต้องเป็นนี่ฮะเบคแฮมอ้าวโอ้ไม่ได้นี่หว่าอันนั้นเป็นอโมริมเว้ยถ้าใช้โค้ชอโมริม link up เบคแฮมได้แล้วก็รุดฟานนิสเตอรอยได้ถูกปะแต่ว่าถ้าเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะถ้าเป็นถ้าเป็นอโมริมร่างใหม่นะครับเนี่ยอันนี้นะ link up มันจะได้นะครับเนี่ยเราก็ใช้เบคแฮมนะครับผม cross specialist อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอฟ นะครับแล้วก็รุดฟานนิสเตอรอยเนี่ยได้เลยนะครับ link up สวยๆเลยเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นโค้ชอโมริมนะแต่ว่าสไตล์มันเป็นเอาไวนะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อมูรินโญ่นะครับมูรินโญ่เนี่ย link up ของเราเนี่ยจะต้องเป็นจะต้องเป็นกลางรุก Creative Playmaker กับ Hole Player แอล เอฟ อาร์ เอฟ นะครับ อืม เราต้องหา Creative Playmaker ดูซิว่า Creative Playmaker จะมีใครบ้างเนาะ แล้วอาจจะต้องเปลี่ยนแผนด้วย ถ้าถ้าจะใช้มูรินโญ่นะครับผม ขอดูในทีมหน่อยดิผมมีเป้าวะ ก่อนอื่นต้องหา Creative Playmaker ก่อนนะครับ ไม่น่าจะมีนะ เมสันเมาส์ล่ะ เมสันเมาส์ก็เป็น Hole Player ซะอีก ส่วนใหญ่เป็น Hole Player นะตัวแมนยูอ่ะ มีบูโน่บางร่างที่เป็น Creative Playmaker แต่เหมือนผมจะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวลองฟิลเตอร์นิดนึงนะครับผมตามสไตล์นะครับ Playing Style นะครับ Creative Playmaker ปั๊บปั๊บปึ๊บมีตัวแมนเอ้ยเมมฟิสเดอปายไง <laughs> เมมฟิสเดอปายเอออาจจะต้องเป็นแบบนั้นถ้าเป็น reunion แมนยูนะ reunion แมนยูได้ครับมูรินโญ่อาจจะไม่เหมาะสำหรับการมาเล่นกับทีม The Best Man U นะครับผมอ่าผมจะทำ line up แบบนี้แล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Best Man U แล้วกันนะครับผมเออ Master Man U หรือว่า Best Man U นะ Best Man U นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมี Reunion นะครับอ่ะอันนี้ Man U ห้าอันนี้อันนี้ลบไปก่อนนี้แล้วก่อนโอเคแล้วก็ Reunion Man U ครับ Reunion นะครับก็คือรวมตัวกันอีกครั้งประมาณนั้นนะครับปึ๊บโอเคถ้า Reunion Man U เนี่ยก็ใช้มูรินโญ่ได้นะครับผมแล้วก็เอ่อใช้เป็น Memphis Depay แบบนี้ได้นะครับใช่ป่ะแล้วก็ Weghorst เออมันจะได้ไม่ซ้ำ กับ The Best Man U นะ Reunion ก็คือ Reunion ไปเลยนะครับอดีตนักเตะไปเลยนะครับผมมารวมตัวกันอีกครั้งเนี่ยเออนี่ Weghorst แบบนี้นะครับแต่โลโก้ แมนยูก็หายากนิดนึงนะฮะ มีใครอีกไหมที่ผมมีแล้วนะที่ผมมีแล้วนะครับไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะเอาไปเข้มร่างนี้เอาไม่เอาไม่เอาร่างนั้นแหละดีแล้วอืมเอาร่างนี้ดีกว่ามันจะได้แบบแปลกๆใหม่ๆนะจะได้ต่างกันเออ reunion มันจะได้ต่างกัน reunion เราไม่ต้องเอาโลโก้แมนยูเนาะเออจะได้แปลกๆนะครับมันจะได้แบบไม่ซ้ำกันโยเคเลสก็ได้นะอดีตนักเตะแมนยูภาคตัดต่อ <laughs> <laughs> เคยเป็นอดีตนักเตะแมนยูเวอร์ชันตัดต่อ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะโรนัลโดไงโรนัลโดเออโอเคพี่โดพี่โดอัมราบัตนี่โซฟิยานอัมราบัตนะครับนี่ เออถ้าเป็น reunion เราอาจจะไม่ต้องเน้นโลโก้แมนยูเนาะจริงๆมีอีลิกเซนด้วยนะร่างเก่าๆนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับอือหือแต่ว่าแรดฟอร์ดมันเป็นโลโก้แมนยูดิถ้าเราจะเอาคอนเซปต์แบบไม่เอาโลโก้แมนยูนะเดี๋ยวต้องรอแรดฟอร์ดร่างบาซ่านะครับเออร่างร่างการ์ด standard เป็นบาซ่าหรือยังวะตาลายครับผมอาจจะดูไม่หมดนะเนี่ยน่าจะมีอีกนะแต่ผมดูไม่หมดวานบิสซาก้าอะไรก็น่าจะมีนะ วันวิสก้าไม่มีว่ะต้องไปซื้อการ์ด standard ถ้าจะเอานะครับแต่พูดถึงการ์ด standard นะครับก็จะมีนักเตะแมนยูเนี่ยอดีตนักเตะแมนยูเนี่ยครับเข้าเกมมาให้เราได้ไปจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผมไปดูกันเลยกันแล้วกันนะครับก็จะได้เอามาเข้าทีม reunion ไปเลยนะครับผมเนาะก็คือเข้าไปที่ Contract นะครับซื้อตัวการ์ด standard นะครับ Standard Player นะครับผมแล้วก็ ฟิลเตอร์นะครับไปที่สโมสรดีกว่าเนาะโอลิมปิกมักเซยครับนี่เขามาแล้วจ้าเมสันกรีนวูดนะครับนี่การ์ด standard ห้าดาวไปเลยทีเดียวเชียวโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่ามีการ์ดไฮไลท์หรือการ์ดเขียวนะผมว่าค่าพลังจะสูงแน่นอนฮะน้องไม้เขียวนะครับ return comeback สู่เกมครับดีเลยฮะเราเอามา reunion เลยครับผมจัดไปหนึ่งตัวเรียบร้อยนะครับแถมแค่นั้นยังไม่พอครับยังมีอดีตนักเตะของแมนยูที่กลับมาสู่เกมด้วยอีกคนหนึ่งเช่นกันนะครับผมเข้าไปที่โมนาโคครับป้าบเข้าไปเขาก็คือพอลป็อกบาป๊อกแป๊กนั่นเองโอเคโอเสียงไม่มีแล้วนี่จัดป๊อกบามาหนึ่งตัวนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนอ่าจัดลงทีมหน่อยเด้อันนี้เป็น reunion นะ reunion นะ ไม้เขียวนี่ยืนฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโอ้ยืนแทนไปแคมนี่ตัวสำรองสำรองก่อนป๊อกแป๊กนี่ตรงนี้ดีกว่าอ่ะเป็นอดีตนักเตะแต่ยังไม่ถึงกับตำนานแบบว่ายังไม่เลิกเล่นนะยังเล่นอยู่นะฮะแต่ว่าเป็นการ์ดของสโมสรอื่นอะไรเงี้ยนะเออลองดูเมสันกรีนวูดดิค่าพลังเท่าไหร่วะค่าพลังตันเท่าไหร่วะเก้าสิบหกนะเนี่ยก็สามารถเล่นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งเอ่อฝั่งขวาได้ยืนต่ำยืนสูงได้นะครับนี่ใส่ booster ได้ไหมไม่ได้ครับ <laughs> การ์ด standard ใส่ไม่ได้นะครับนี่กรีนวูดเขาจะเก่งเรื่องสองเท้าแล้วก็เตะแรงจบสกอร์ดีนะครับอ่าร่างนี้ dribbling เนี่ยแปดสิบเก้าอันนี้การ์ด standard นะเนี่ยจบสกอร์แปดสิบเอ็ดนะครับผมเตะแรงเท่าไหร่ speed แปดสิบเก้า speed ต้นเก้าสิบสองเตะแรงยังเตะแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเก้าสิบสามนี่การ์ด standard นะเนี่ย สองเท้า perfect เว้ย regularly very high ครับเอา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 เมสันกรีนวูดไม้เขียวครับส่วนพอป็อกบานะครับนี่พอป็อกบาหรือว่าปักแป๊กนะครับผมปักแป๊กป๋องแปงกลับสู่เกมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เซ็นสัญญากับโมนาโคแบบหลั่งน้ำตาเลยนะครับเก้าสิบห้าครับอ่าแต่จะเป็นการ์ดสี่ดาวนะไม่เป็นไร box to box เหมือนเดิมนะครับผม ball control เก้าสิบสอง tight possession low pass พี่โคก็ต้องอิงแบบจากการ์ดเก่าล่าสุดที่เคยทำนั่นแหละนะเอา kicking power เตะแรงนี่นะเออ reunion reunion นะครับเมมฟิสเดอร์ปายได้มาแล้วก็อัพให้น้องแกหน่อยเด้ใช่ป่ะปั๊บเข้าไปอึ๊บอื แล้วก็เวกฮอสครับ อัพเข้าไป ปั๊บ โรนัลโดนี่การ์ดไฮไลท์การ์ดฟรีครับ อัพเข้าไปไม่เสียดายครับ เพราะว่าไอดีนี้ผมเล่นเฉพาะตัวคอนเทนต์แมนยูเท่านั้นนะครับผมนี่สวยงามสดๆครับ ยังเหลือพวกกองรองกองหลังนะครับผมยังไม่จัดเดี๋ยวต้องไปหาพวกวันวิซาก้านะครับฟิลโจนอะไรพวกนี้มามามาเสริมทัพนะครับ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยไปนะฮะแล้วรู้สึกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่อยู่ในกิจกรรมนะครับผมมันจะมีอีกแพ็คหนึ่งนะครับผมจะจะเป็นแพ็คต้อนรับนี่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  Partner Club นะครับการ์ดไฮไลท์นะฮะก็มีตัวนี้อูกาเต้นะครับอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าอูกาเต้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในทีมปัจจุบันนะนี่อ่าแล้วก็มีตัวอินเตอร์สามตัวนะครับตอนนี้เนี่ยเวลาเปิดแพ็คถ้าเกิดว่ามันมีเปิดฟรีครับเราสามารถกดได้สองครั้งเห็นไหมเมื่อก่อนนี้เราต้องกดทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งถูกปะเดี๋ยวมันจะมีแพ็ค Daily Game นะที่เป็นแฟรงค์ไลการ์ดนะครับเราจะเปิดแบบเปิดได้แบบรวมกันเลยนะครับผมเปิดทีเดียวเลยอะนะไม่ต้องเปิดแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งให้เมื่อยมือนะครับผมตอนนี้เกมมันอัปเดตใหม่แล้วสามารถเปิดฟรีได้จำนวนหลายครั้งในพร้อมๆกันอย่างอันเนี้ยผมมีสองครั้งใช่ปะผมกดสองครั้งได้เลยนะครับไปแบบนี้เลยนะครับผมไป มาก็ทีเดียวสองตัวเลยครับเฟียบ ใครเอ่ย โอ้ไม่ใช่แมนยูละ อินเตอร์หนึ่งตัวครับนี่ฉากเปิดการ์ดไกไฮไลท์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ นักเตะก็จะหยิบการ์ดตัวเองขึ้นมาแบบนี้เท่ๆนะครับอ้าวไม่ได้แมนยู <laughs> ไม่ได้อูกาเต้ว่ะอะไรวะโอ้โหแล้วใช้ทองเปิดเพิ่มไม่ได้ด้วยนะเนี่ยน่าจะไปเล่นเพิ่มได้ป่ะอีเวนต์ไหนไม่รู้เนี่ย เปิดไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วแพ็คอื่นมีตัวแมนยูเพิ่มอีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูแพ็คนี้นิดนึงนะฮะมีตัวแมนยูก็จัดเลยอันนี้เป็นแพ็คดราก้อนบอลนะครับผมไม่มีไม่มีตัวแมนยูนะถ้ามีก็จัดกลับมานะครับจัดเก็บมานะครับผมอันนี้ก็ใช้ดราก้อนบอลนะฮะโอ้เมื่อกี้ใช้ทองอันนี้ใช้ดราก้อนบอลนะครับไม่มีตัวแมนยูอันนี้ใช้ทองเมื่อกี้นะอันนี้ดราก้อนบอลนะครับผม back to the game นะครับบราซิเลียนลีก J League นะครับไม่มีแล้วอันนี้เป็นแพ็คเก่าวะเนี่ยแพ็คแก่วเนาะแพ็คแก่ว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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตัวแมนยูเข้านะครับก็เปิดตามล่าแมนยูเหมือนเดิมนะครับได้ประมาณนี้แหละอันนี้เป็น reunion นะครับ reunion เราใช้มูรินโญ่ไปเฮ้ยเดี๋ยว link up หน่อยดิ link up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  นะครับทำงานหน่อยเด้นี่เมมฟิสเดอร์ปายอ่าเราต้องใช้เป็น hole player อาร์ เอ็ม เอฟ อ่าต้องเป็น hole player ใครดีวะ hole player แต่ถ้าเป็นตัวเก่ามี hole player เยอะนะเราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนครับนี่เอาเวคฮอสออกไปก่อนนะฮะต้องยืนแบบนี้นะถูกไหมกรีนวูดยืนสูงนิดนึงเออจะได้เข้าสไตล์เขานะครับอ่ะถ้าจะเกิดว่าจะ link up ทำงานนะฮะ เออไม่ได้ดิวะต้องเอา hole player ที่ยืนยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้อะสลับกันแบบนี้แล้วก็เอาบูโน่ บูโน่ขยับยืนเป็นปีกได้ไหม บูโน่ต้องไปเพิ่มตำแหน่งอีกอะเพิ่มตำแหน่งหน่อยดิ ปีกตามปีกตาม ฝั่งขวาดิไอ้ฝั่งซ้ายดิ เออ แบบนี้ โอเค แล้วก็ขยับเป็น แอล เอ็ม เอฟ แบบนี้นะครับ โอเค เราถึงจะจัด link up ได้นะฮะ เรื่องเยอะซะเหลือเกินนะฮะ <laughs> นี่ โอเค link up ได้แล้วนะครับ เออ มันต้องงี้ ได้ประมาณนี้อาจจะไม่ใช่ reunion แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมยังจัดทีมไม่หมด ยังมีพวกกองหลังอะไรอีกนะครับ เนาะ อันนี้อาจจะใช้เป็นมูรินโญ่ไปนะครับสำหรับ reunion ฮะ ส่วน Best Man U นะครับ Best Man U เราก็อาจจะต้องใช้อโมริมนะ ถ้ากรณีที่จะต้องแบบให้มัน link up ทำงานนะครับผม เนาะ นี่ฮะเบคแฮมนะครับผมกับรุดฟานนิสเตอรอยต้องแบบนี้ครับ อืม มันถึงจะ link up ทำงานนะครับผม อ่ะ ก็ค่อยๆสวย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับผมสำหรับ ไอ ดี เกลือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมีทองเตรียมไว้รอแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ Epic หรือว่า Showtime แมนยูมาให้เปิดกันนะครับผมก็จะเปิดตามล่ากันนะครับ โอเคนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับ ทุกช่อง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a